สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ประจานค่ะ แค่มาพูดให้ทุกคนรู้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่ามีคนด่าพี่ แต่เพื่อนคุณรู้ไหมคะว่าเมื่อวานอะเพื่อนพี่มาบ้านพี่บอกให้พี่ทำใจนะคะ บอกพี่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะประจานเอง คุณรู้ไหมคะ ว่าเพื่อนของฉันเป็นเพื่อนที่ชอบประจานค่ะ เวลาทำอะไรไม่คิดนะคะ ประจานอย่างเดียวค่ะ เพื่อนของฉันมีช่องแล้วนะคะ แต่พี่ไม่บอกนะคะ เพื่อนของฉันเป็นเพื่อนที่ดีด้วย บอกว่าใครทำให้ฉันเสียใจจะประจานค่ะ ฟังคำพูดพี่ด้วยนะคะ ต่อไปก็อย่าเที่ยวด่าคนอื่นล่ะ โดยเฉพาะพี่ ถ้าคุณด่าพี่แล้วก็คุณ คุณจะเสียใจกว่าพี่อีกนะคะ คุณรู้ไหมว่าเมื่อวานเพื่อนมาบ้านพี่นะคะ บอกว่าเธอไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจัดการเอง อะไรแบบเนี้ย คุณรู้ไหมว่าคุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ฉันบอกให้เพื่อนของฉันเนี่ยอย่าประจานเขาเลย มัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี คิดก่อนประจาน คุณรู้ไหมคะว่าคุณโชคดีแค่ไหนแล้ว ที่ฉันไม่ให้เพื่อนของฉันประจาน เพื่อนฉันบอกว่า ถ้าเพื่อนประจานเมื่อไหร่นะ คุณโดนประจานไปสิบพาร์คเลยค่ะ แค่นี้นะคะ แล้วอย่าเที่ยวด่าคนอื่นอีกล่ะ หวังว่าคนจะรู้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้ประจานนะคะ แค่จะมาระวัง เพราะเพื่อนของฉันจะมาดู channel ฉันตลอด ถ้ามีใครด่าคุณโดนประจานแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย